ผ่านไปเรียบร้อยครับสำหรับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่กลับมาเวทีเก่าบ้านเดิมครับอตกสามนนทบุรีนะครับเริ่มคู่แรก สิบเอ็ดโมงทางพรายทีวีนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยครับทั้งสี่คู่เลยครับที่ชกออกทางช่องแปดนะครับผมเปิดหัวด้วยเหนือพยัคฆ์สิทธิ์ปัญญาครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เจอกับลูกเขียดเพชรปตอนะครับคู่นี้น้ำหนักเท่ากันนะครับรูปร่างถือว่าคุกกี้สูสีเลยลูกเขียดเพชรปตอครับก็หายไปนานกลับมาห้าไฟหลังก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครกำลังสดแรงอยู่กับทีมงานเพชรปตอเกียรติก้องเก่งไก่ส่วนทางด้านเหนือพยัคฆ์สิทธิ์ปัญญาไฟนี้ก็มาอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับได้เปรียบเรื่องบรรยากาศหน้าเสือแต่คู่นี้ก็ดูประสบการณ์ใจผมยังเอียงไปที่ลูกเขียดนะกลับมาภาคนี้ถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีลูกบู๊ลูกสู้ดีนะครับผมถือว่าเก่าเกมมากๆส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรธีระอวุฒิพงศ์ครับหรือว่านพเก้าเดิมนั่นเองเจอกับทางด้านสารคามซุปเปอร์โปรสมุยนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เลยครับทางด้านสารคามมาชั่งครั้งเดียวผ่านส่วนทางด้านเพชรธีระหรือว่านพเก้ามาลดไปสองปอนด์แต่ก็ลดไปชุดเดียวไม่มีปัญหานะครับคู่นี้จังหวะฝีมือสารคามดีกว่าเยอะเลยนะครับผมส่วนวงในก็จะเป็นของเพชรธีระหรือว่าเจ้านพเก้าคู่นี้ยังไงต้นๆสามยกผมว่าน่าเชียร์สารคามยิ่งไฟนี้มาเก็บตัวอยู่จิตเมืองนนท์ผมมองว่าดีแน่นอนส่วนคู่รองครับจอมเดชไซรัสยิมหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับเจอกับฉายตะวันบุรณามวยไทยครับคู่นี้บูเจอกับเก๋าครับทางด้านฉายตะวันก็บูสู้ดีแต่ร่างกายที่อาจจะขาดความต่อเนื่องหน่อยเพราะว่าหายไปนานเกือบ สองสาม เดือนเลยส่วนทางด้านจอมเดชครับหนึ่งร้อยสามสิบสองมาชั่งครั้งเดียวผ่านนะครับผมก็อยู่กับทีมงานไซรัสยิมก็สนิทกับทีมงานจิตเมืองนนท์อยู่แล้วครับผมดูแล้วจังหวะนี้ยังชอบที่ใจเดชครับจอมเดชนะครับต้นๆเนี่ยฉายตะวันเนี่ยมาบูสู้ดีแน่ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าความเป็นมวยแล้วก็ฝีมือสมองมวยเนี่ยทางด้านจอมเดชจะดีกว่าส่วนคู่เอกของรายการนะครับบิลาดินสอภูลสวัสดิ์ครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับเจอกับทางด้านอัญชันเจพาวรุภูเก็ตนะครับก็คู่นี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่เก๋าเจอกับสดเลยทางด้านอัญชันนี่ก็ใหญ่ยาวเวทปะทะนี้เป็นรองทางด้านบิลาดินแน่ๆครับเพราะปกติเนี่ยบิลาดินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองอยู่แล้วแต่อัญชันยังล้อชกหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดได้นะครับผมคู่นี้ความเล็กความใหญ่สำคัญเลยครับผมถึงแม้ว่าจะเสียเวทปะทะแต่ผมก็ยังชอบความใหญ่ที่อัญชันไว้ก่อนละกันฝากไว้สี่คู่นะครับพรุ่งนี้นะครับผมก็มีทางด้านลูกเขียดสารคามจอมเดชแล้วก็อัญชันนะครับผมนี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากกันในศึกมวยดีวิถีไทยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ YouTube Muaythai สองพัน ด้วยส่วนเพจ Facebook ก็เข้าไปกดไลค์กันได้นะครับมีคอมเมนต์มีหลังเกมให้พูดคุยกันแน่นอนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณสวัสดีครับ